พี่อ้ำบอกโยนมาถามว่าโน้ตถามว่าโสดไหมอย่างเงี้ยบอกเขาไม่รู้ให้
ให้มาถามเรา
เอ้ย
ไอตอบ
ไม่ทราบก็เหมือน คือยังไงดีล่ะถามเขาเองดีกว่าไหมอะไรอย่างงี้เพราะว่า ไอ้ว่าช่วงทุกคนตอนนี้ก็คือหาคนที่เหมาะสมแล้วไอ้เชื่อว่าพี่โนก็อยากมีครอบครัวอะไรเงี้ยถ้าจากการเป็นเพื่อนกันนะก็คุยกันว่าแบบเอ้ยเราก็อายุแบบว่าโตกันประมาณนึงก็คงอยากมีครอบครัวแต่ถามว่าโสดไหมตอนนี้ไม่ทราบแต่ถามว่าเขาอยากมีครอบครัวแบบว่าอยากเจอผู้หญิงคนที่ใช่หรือยังเขาก็อยากแล้วแหละ
รักความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เขาคบอยู่ล่ะ
ไม่ทราบจริงๆไม่ทราบว่า work ไม่ work ยังไงอะไรเงี้ยแต่อย่างที่จะบอกว่าแบบบางคนมองว่าเขาเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าวันนั้นว่าเอ้ยเขาก็ไม่ได้เจ้าชู้เขาก็อยากมีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเอง
แล้วทราบไหมคะว่าเขาจีบใครอยู่
ไม่ทราบค่ะตอนนี้ไม่ทราบ
แต่จากนั้นเขาเหมือนพี่ไอปรึกษาว่าโน้ตโสด
ไม่เขาก็เป็นผู้ชายที่แบบว่ากำลังเลือกอยู่อย่างไอตอนนี้เนี่ยถามว่ามีคนเข้ามาก็มีไอก็ยังโสดอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าโสดก็คือสามารถที่จะแบบว่ากำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่เพราะตอนนั้นเนี่ยมีพี่ถามว่าไอกับโน้ตเป็นยังไงบอกโอ๊ยไม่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 อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าแล้วพี่ก็ถามว่าเขามีแฟนแล้วเหรออะไรเงี้ยบอกอ๋อเปล่าเขาโสดแต่เราเป็นเพื่อนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะบอกว่าที่บอกว่าโสดเนี่ยเราก็โสดเขาก็โสดแต่เราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
เป็นข่าวแบบนี้ได้คุยกับอ้ำไหมคะ
อุ้ยไม่ได้คุยค่ะแต่ไอคิดว่าพี่อ้ำรู้แหละเพราะว่าตอนที่เขาสองคนคบกันเขาก็รู้ว่าไอเป็นเพื่อนพี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ใช่เป็นเพื่อนนานแล้ว
นี่มีโอกาส
เขาได้มีปรึกษาอะไรไหมครับ
โอ้ยไม่ต้องปรึกษาแล้วค่ะท่านนั้นอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็ไอคิดว่าทุกคนเลยนะอย่างไอซ์เนี่ยแบบก็รู้แหละว่าวันหนึ่งเนี่ยควรคู่กับคนแบบไหนแต่ณตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เจอหรือว่ายังต้องมีปรึกษาเพื่อนเพราะว่ามันยังไม่ใช่แต่วันหนึ่งที่เราจะเลือกคนที่มาอยู่ข้างๆเราจริงๆเราไม่จำเป็นที่ต้องปรึกษาใครหรอกเพราะว่า
อืม
เราจะรู้สึกได้เองว่าคนนี้ละใช่อะไรเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าพี่โน้ตแบบจีบคนที่เป็นแฟนเก่าของพี่แอมด้วยแอมพิธานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนี้เรื่องนี้ถามเขาเองดีกว่าเรียกเขามาออกอีเวนต์ดีกว่า
เออ ใช่ไหม แล้วตัวไอเองอะโสดไหม
โสดอย่างที่บอกว่ายังโสดสนิทแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเกาหลีขนาดนี้
สนิทไหมคะ ช้อยเยอะไหมคะตอนนี้
เออ
ตอนนี้ช้อยเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ
มีหนุ่มที่เข้าตาบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยค่ะถ้ามีแล้วจะบอกว่าไม่โสดแต่ตอนนี้ยังไม่มี
มันต้องเลือกนานขึ้นเหรอ
มันไม่ใช่เลือกนานขึ้นค่ะไม่เลือกได้แบบสั้นแป๊บเดียวก็ได้ถ้าเจอคนที่ใช่
เออ
แต่ณตอนนี้ที่บอกว่ามันยังไม่เจอเพราะว่ามันยังไม่ใช่ไงไอเชื่อว่าคือคนเราถ้าเจอคนที่ใช่นะ ตอนแบบมันจะบอกได้เองอะว่าใช่ไม่ใช่พอใช่เสร็จลองคบกันดูบางทีอาจจะไม่ work เพราะนิสัยส่วนตัวแต่แบบณวันนี้ยังไม่เจอคนที่ใช่ที่เราอยากที่จะแบบศึกษาแล้วแบบว่าคบดูใจแล้วแบบไปไหนมาไหน 100%
อย่างนี้หนุ่มๆที่คุยด้วยอยู่เนี่ยหลายๆคนนะคะก็จะเสียใจไหมคะบอกไม่มีใครใช่เลยที่คุยด้วยเนี่ย
ไอว่าทุกคนรู้ค่ะเพราะไอไม่ใช่คนที่แบบว่า
ให้ความหวัง
ให้ความหวังหรือว่า ปากยางใจยางอะไรเงี้ยคือไอพูดคือไอเชื่อเรื่องบาปบุญอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอก็จะบอกไปเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่นะวันนี้ถ้าอยากจะอยู่ก็อยู่แต่ถ้าคุณเจอคนที่ดีกว่าอยากไปก็ไปเพราะว่าเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเป็นเราเราโดนแบบนั้นบ้างเราคงไม่
เลี้ยงดูผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
happy เพราะฉะนั้นไอก็จะเอาใจเขามาใส่ใจเราเพราะฉะนั้นตอนนี้ไอบอกว่ายังไม่เจอก็คือยังไม่เจอจริงๆยังไม่ใช่จริงๆก็ถามว่าตัดเลยไหมก็บอกไปแล้วว่าก็วันนี้ไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ถ้า
คือไม่ใช่ปุ๊บตัดเลย อืมแต่สวย
ไม่ได้สวยอย่างนั้นแต่แบบหมายความว่าก็ไม่อยากให้เวรกรรมไงถ้าสมมติเราแบบว่า
อืม
ทานข้าวกันแล้วก็เอาไปทานข้าวไปไหนก็ไปด้วยกันแต่แบบพอลับหลังมาบอกว่าไม่ใช่แต่ต่อหน้าเขาบอกว่าพี่ก็ดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบใช่ไหมอย่างงี้มันก็ดูไม่ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม และสเปคก็เป็นยังไงหนุ่มๆที่เข้ามา
สเปคเหรอ ต้องการยังไงเหรอ
ใช่ ที่ว่าใช่
เออต้องการยังไงที่จะใช่ของเธอ
จริงๆแล้ว คือตอนนี้ยังพูดไม่ได้ 100% แต่จริงๆลึกๆเลยไอชอบคนที่ดูเหมือนแบบไอต้องตามเขาบ้างเขามาตามเราบ้างคือให้เขามาตามเราฝ่ายเดียวเราก็ไม่เอานะให้เราไปตามเขาฝ่ายเดียวไม่เอาคือไอชอบคนที่
ต้องการ
มีอะไรเจอคนละครึ่งแล้วก็แบบเขามีอะไรให้เขาทำอยู่แล้วอะ
คนละครึ่ง
อ่า
อยู่ดีแบบวันนี้ไอทำอะไรชีวิตขึ้นอยู่กับเราเราก็ไม่เอานะว่าแบบ
อืม
ดูเป็นผู้ชายที่ไม่มีอะไรอะเราชอบคนที่แบบ
อ่า
เขามีชีวิตของเขารักครอบครัวรักเพื่อนฝูงเพราะว่าผู้ชายไอ้เรื่องให้ความสำคัญกับเรื่องแบบเพื่อนอะเพราะว่าถ้าคนเป็นผู้ชายถ้าเพื่อนยังไม่เอาอะก็แปลว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ work ไม่เหมาะที่จะมาเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวเราในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ
อืม